แต่นอกเหนือจากสถานการณ์ที่ณวันนี้เราต้องเจอกับเรื่องของภัยความมั่นคงที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนที่ต้องส่งมอบความช่วยเหลือนะคะหนึ่งภัยที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะกับประเทศไทยเท่านั้นแต่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะก็คือเรื่องภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถือว่าเป็นโจทย์หลักนะคะที่ทำให้มนุษย์เนี่ยต้องเผชิญกับเรื่องของภาวะโลกร้อนที่มากยิ่งขึ้นที่ผ่านมาเราจะเห็นค่ะว่ากิจกรรมต่างๆทั้งทางเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันนะคะก็จะเห็นเรื่องของการผลิตก๊าซเรือนกระจกหนึ่งในเรื่องใกล้ตัวที่ทำให้โลกร้อนก็คือพลาสติกที่อยู่รอบตัวของเราเนี่ยแหละค่ะเราจะพยายามที่จะลดโลกร้อนทำให้โลกของเราดีขึ้นได้อย่างไรนะคะวันนี้ได้มีการชวนคุณพิชามญรักรอดหัวหน้าโครงการยุติมลพิษพลาสติกกรีนพีซประเทศไทยมาพูดคุยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ขออนุญาตเรียกคุณหมิวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ที่ต้องชวนมาคุย เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน พรุ่งนี้แล้วคุณหมิวต้องเดินทางไปเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าสังเกตการณ์ในเวทีรับรองสนธิสัญญาพลาสติก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความหวังไหมคะรอบนี้
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องลุ้นนะ
จริงๆใช่ก็ต้องลุ้น เพราะว่าเราไม่แน่ใจเลยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวทีเจรจาค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นเช่นไร เพราะมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนื่องจากว่าประเด็นที่พูดคุยกันมันค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
มีหลากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีทั้งเรื่องของ การผลิตพลาสติกนี่แหละที่เป็นเรื่องสำคัญที่เกิดการถกเถียงกันค่ะ
มันเป็นโจทย์เชื่อมโยงกันอย่างที่คุณปวีณาพูดเมื่อสักครู่นะคะคือเราเจอภัยพิบัติที่มีแนวโน้มแรงและถี่ขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าด้านหนึ่งโลกร้อนขึ้นพลาสติกเป็นโจทย์หนึ่งนะคะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ต้นทางการผลิตเลยทีนี้ เรื่องสนธิสัญญาพลาสติกในรายละเอียดมันเยอะแต่ขอจับหนึ่งประเด็นใหญ่ สังคมไทยเนี่ยเข้าใจกันว่าถ้าใช้พวกไบโอพลาสติกพลาสติกที่ย่อยสลายกันได้ที่เขาโฆษณากันเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะช่วยโลกได้แล้วรีไซเคิลพลาสติกน่าจะช่วยโลกได้แล้วช่วยได้จริงไหมคะ
ก็ต้องตอบตามตรงนะคะว่า ช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ
อืม
เวลาที่คิดว่าหลายๆคนเวลาที่เราเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้ออะค่ะ
ค่ะ
เราน่าจะคุ้นเคยกับ บรรจุภัณฑ์ที่เขียนว่าย่อยสลายได้ทางชีวภาพ หรือว่า biodegradable ซึ่งก็มีหลากหลายคำศัพท์ทางการตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ Greenpeace เราก็ได้ทำการศึกษาโดยการนำไปฝังดินจริงๆ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำทะเล แล้วก็นำไปแช่ในตู้ปลาจริงๆจำนวนประมาณเกือบครึ่งปีค่ะ เราก็ได้เล็งเห็นเลยว่า ผลที่เกิดขึ้นนะคะก็คือพลาสติกแต่ละประเภทอะไม่สามารถย่อยสลายได้ แล้วก็ มันถึงแม้ว่าจะมีการย่อยสลาย แต่มันก็มีการเกิดไมโครพลาสติกด้วย
ค่ะ
ดังนั้นนะคะ ถ้าเราตั้งท่าว่าเราอยากที่จะลดในเรื่องของมลพิษพลาสติกอะค่ะ เราก็อาจจะต้องพิจารณาว่าการเกิดไมโครพลาสติกจากพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพอะจะก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆหรือเปล่า แล้วก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของมลพิษพลาสติก เพราะบางทีอะไมโครพลาสติกอะอาจจะก่อมลพิษที่มันรุนแรงกว่าพลาสติกปกติก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าณวันนี้เนี่ยพลาสติกน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่แหละที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนทำได้ยากเพราะหลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วพลาสติกที่เราใช้ในทุกๆวันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทำให้เกิดผลกระทบกับตัวเราเองถ้าเรามาดูแล้วอะค่ะพลาสติกเป็นโจทย์ที่ไปเชื่อมกับโลกร้อนแล้วมันไปส่งผลกระทบกับปลายทางยังไงถ้าให้มองเป็นภาพรวมและเห็นถึงขั้นตอนจนถึงผลกระทบนะคะ
ค่ะก็คิดว่าทุกๆคนนะคะน่าจะเห็นในขั้นตอนของการที่มันเกิดเป็นขยะแล้วเนาะเพราะว่าคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะเคยแบบเก็บขยะตามชายหาดอะไรอย่างนี้เนาะเราเห็นแล้วว่าเมื่อเก็บขยะตามชายหาดเราเอาไปทิ้งเรา
ค่ะ
อืม
เห็นรถขยะ
อืม
แต่จริงๆแล้วอะค่ะในกระบวนการเกิดพลาสติกอะค่ะ ปลายทางที่เราเห็นเป็นขยะอันนั้นก็คือปลายทางมากๆแต่ต้นทางอ่ะมันยังมีกระบวนการขุดเจาะต่างๆซึ่งในส่วนนี้อะค่ะจะเป็นส่วนหลักที่มันก่อให้เกิด
ค่ะ
การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบต่อจริงๆไม่ใช่อาจจะเนาะก็คือมันส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะอุตสาหกรรมพลาสติกอะต้องพึ่งพาในเรื่องของน้ำมันแล้วก็ก๊าซฟอสซิลอะค่ะประมาณ
อืม
99% เลยซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
คือต้นทางของพลาสติกมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
ใช่ค่ะ
แล้วอุตสาหกรรมปิโตรเคมีในบ้านเรานี้ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะ
ได้ยินว่าการเจรจาสนธิสัญญาพลาสติกจริงๆมันมีการเจรจาระดับตัวแทนรัฐบาลมาก่อน5ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีตัวแทนอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไปนั่งอยู่ด้วยตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นจุดยากที่ทำให้มันคุยกันยาก
นั่นสิคะตรงนี้หรือเปล่าถ้าในมุมมองของผู้สังเกตการณ์นะคะเราก็อาจจะอยากจะพูดเลยว่ามันก็ถือเป็นจุด ที่มันทำให้การพูดคุยยากยิ่งขึ้นเ
อืมอืม
ค่ะ
พราะว่าพอพูดถึงในเรื่องของอุตสาหกรรมอย่างนี้ค่ะมันก็มักจะมีเรื่องตัวเลข GDP ต่างๆอะไรขึ้นมาเนาะพอเมืองไทยอะค่ะมันมีตัวเลขที่บอกว่า 7% ทีนี้พอพูดถึงตัวเลข
อืม
7% ก็จะมีการพูดว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับการจ้างงานหรืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้าในมุมมองของนักสังเกตการณ์แล้วก็การคนที่ทำงานในเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะเราก็อยากที่จะนำเสนอในสิ่งที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะมันอาจจะไม่เคยประเมินมาเป็นตัวเลขหรือบางทีมันประเมินค่าไม่ได้เนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นต่อสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม อืม
แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะ พูด อยากที่จะพูดขึ้นมามากๆก็คือจะเป็นประเด็นเรื่องของสุขภาพประชาชน
อืมอืม
เพราะว่าประชาชนที่อยู่รอบๆของ โรงไฟฟ้ามาบตาพุดอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีความเสี่ยงอันนี้ก็คือเป็นจากรายงานนะคะ
เขาบอกว่าที่มาบตาพุดเป็นแหล่งอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดของไทยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ดังนั้นนะคะประชาชนก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง
อืมอืม
ที่สูงมากๆแล้วก็เพราะว่าเขาก็จะได้สัมผัสกับเขาเรียกว่าสารประกอบระเหยง่ายอะค่ะที่เป็นสาร VOC หรือว่าสารเบนซินอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะสารตัวนี้อะค่ะมันก็จะเป็นในหนึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ด้วยดังนั้นนะคะในช่วง10
อืม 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 อืม
ปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะสารนี้อะค่ะก็คือสูงเกินค่ามาตรฐาน
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้มันมีประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะภาครัฐนะคะคำนึงถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของสาธารณสุขที่เกิดขึ้นในอนาคตอะนึกออกไหมเพราะว่าในการเกิดโรคอะมันก็อาจจะมีทั้งอะเกิดโรคแล้วก็เห็นชัด
อืม อืม
ค่ะ
กับได้รับสารแล้วอาจจะใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีก็ได้กว่าสิ่งนั้นมัน จะเห็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นผล
โอ้แปลว่าในกระบวนการทั้งหมดการผลิตพลาสติกเนี่ยก็ต้นทางมันอาจจะผลิตก๊าซเรือนกระจกไม่ใช่อาจผลิตก๊าซเรือนกระจกส่งผลต่อโลกร้อน
ค่ะ
ในระหว่างทางก็อาจจะปล่อยสารอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมีต้นทุนด้านสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นทุนแฝงไหมคะหรือมันเรียกเป็นต้นทุนอะไรอะที่อาจจะไม่ถูกคิด
ใช่ นั่นสิ ใช
อืม่อืมอืม
แล้วก็ อย่างกรณีของหมิงตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันระเบิดอะคือหมิงตี้ก็เป็น
ค่ะ
โรงผลิต โฟมใช่ไหมคะโฟมก็เป็นหนึ่ง ในพลาสติกอะพอมันระเบิดขึ้นมาอีกมันก็มีการประเมินว่าการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ในหลักพันล้านบาท
อืม ค่ะ อือฮึอือฮึ
ดังนั้นน่ะพอมันมีการคำนวณมันก็จะเป็นการคำนวณในระดับที่สูงแต่พอเป็นในเรื่องของสุขภาพอะ
อืม
ค่ะ
มันไม่เคยมีใครมาคำนวณเนาะ
อืม
แล้วระยะยาวอย่างเงี้ยมันจะส่งผลกระทบยังไงคือมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้เลยหรือไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ยังไง
ถ้าฟังแบบนี้อย่างที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นผู้ใช้เป็นผู้บริโภคเราจะได้ยินแต่ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะพยายามรณรงค์ว่าการลดพลาสติกและก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มได้ที่ตัวเราก็คือผู้ใช้ปลายทางแต่ถ้าฟังแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นทางซึ่งก็คือผู้ผลิตแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยได้ยินนะคะว่าหน่วยงานของเราประเทศของเรารัฐบาลจะมีนโยบายดำเนินการควบคุมตั้งแต่กระบวนการต้นทางยังไงอย่างที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีไหมคะเรื่องของการควบคุมการผลิตการกำกับดูแลสำหรับกระบวนการตั้งแต่ต้นทางอะค่ะ
อืมอืม อืม
ก็ที่ผ่านมาคือเรายังไม่มีนโยบายประเทศไทยอะค่ะยังไม่เคยมีนโยบายในการควบคุมการจัดการตั้งแต่ปลายทาง
ค่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่น่าจะคุ้นตาทุกคนก็คือในเรื่องของ road map
ค่ะ
ซึ่งมันมีการพูดถึงเรื่องการลด
ค่ะ
single use plastic เช่นโฟมเช่นหลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราก็จะเห็นได้ว่าผ่านมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
อืม
พลาสติกที่อยู่ในแผนยังคงเห็นอยู่ในท้องตลาด
ค่ะ
อืม
เนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันก็น่าสนใจก็คือว่าเมื่อเรามีแผนนะคะภาครัฐก็จะบอกว่าเราอะจะเอาแผนนี้ขึ้นมาทำให้มันเข้มแข็งมากขึ้นดังนั้นน่ะพอมันมีแผนแล้วอะมันก็ทำให้เราเล็งเห็นว่าปลายทางที่เราจะไปหรือว่าเป้าหมายอะเราจะไปถึงจุดไหน
อืม
ค่ะ
เราจะจับมือกันแล้วเดินไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเราพูดถึงการลดตั้งแต่ต้นทางหรือว่าการลดการผลิตพลาสติกอะคือพอเราพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
การแบน1ชิ้น2ชิ้นหรือว่าการบอกให้ประชาชนพกถุงผ้าหรืออะไรเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราชอบ อุปมาเช่นว่าเป็นการเวลาที่เราเปิดก๊อกน้ำในครัวค่ะแล้วน้ำล้นออกจากอ่างอะเราจะเลือกที่จะเอาช้อนชาไปวิทน้ำออกหรือว่าไปปิดก๊อก
จริงๆ
น้ำล้นก็ต้องปิดก๊อกสิ
เราก็ต้องปิดก๊อกสิคะ
ใช่ไหมโดยอัตโนมัติคือต้องปิดก๊อก
<laughs> เออ
ก็คือตั้งแต่ต้นทางที่น้ำมันลงมา
ค่ะ
ใช
อืมอืม่
ก็คือปิดแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำคือ
คือการที่เอาช้อนชาค่ะวิทน้ำ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่น้ำมันจะลดล่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ดังนั้นน่ะการที่เราพูดถึงว่าเราอยากที่จะมีนโยบายในเรื่องของการลดการผลิตพลาสติกคือเราพูดถึงการปิดก๊อก
ค่ะ
เพราะเราอยากที่จะให้มันมีตั้งแต่ต้นทางจริงๆแต่ทีนี้อะค่ะพอพูดถึงนโยบายก็อาจจะมีความตื่นตกใจในภาคอุตสาหกรรมหรือว่าหลายๆท่านนะคะว่าเฮ้ยเป็นนโยบาย
อืม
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 มันรู้สึกกดดันเนาะแต่ว่าข้อดีของการมีอ่ะก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเรามีเป้าหมายร่วมกัน
ค่ะ
แล้วเรามาดูว่า เราจะสามารถที่จะค่อยๆลดยังไงได้บ้าง
อืม
ไม่ได้บอกว่ามีนโยบายวันนี้พรุ่งนี้ลดเลยนะปิดโรงงานทุก
อืม
อืม
โรงงานปิดนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
ไม่ใช่ในเชิงนั้นเนาะเราตั้งหลักก่อนมีนโยบายรัฐบาลเห็นด้วยในเวทีสนธิสัญญาพลาสติกโลกว่าประเทศไทยอยากก้าวไปสู่ในจุดนี้ก็คือมี
อืม
global target ที่ชัดเจนแล้วก็มีระยะเวลาการเปลี่ยนผ่านเช่นลด
อืม
30% ภายในกี่ปีแล้วเราก็มาทำงานกันในประเทศว่าเราจะมี capacity เท่านี้ในปีไหนแล้วก็มีการ
อือฮึ
กำกับดูแลยังไงบ้าง
อืมฟังคุณหมิวแล้วมันเหมือนกับว่าวิธีคิดหรือความเชื่อมันอาจจะยังไม่ถูกจุด
ค่ะ
พอไปเชื่อว่ารีไซเคิลจะช่วยได้แต่อีกด้านหนึ่งมันเคยได้ยินนะคะว่าคนคิดกันว่ารีไซเคิลช่วยได้คนก็เลยใช้เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันจะไปรีไซเคิล
เดี๋ยวก็จะรีไซเคิลอยู่แล้ว
หรือคิดว่าใช้ไบโอพลาสติกแล้วจะช่วยได้แต่จริงๆยังไม่เคยกันศึกษาจริงๆว่าไบโอพลาสติกที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเป็นแบบไหนอันเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนโจทย์ว่าเอ๊ะมันผิดทาง
ใช่ค่ะ
ใช้ว่ามายาคติอาจจะเกินไปแต่มันอาจจะผิดทาง ทางที่อยากจะให้เกิดในมุมของ
ใช่
Greenpeace ที่ไป survey ได้ไปพูดคุยกับประชาชนผู้รักโลกในแต่ละพื้นที่นี่เป็นยังไงคะ
ค่ะก็เราไปทำการรวบรวมเสียงอะค่ะคือพอเราพูดถึงภาคประชาชนหรือว่าเราพูดในนาม Greenpeace อะค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการตั้งข้อสังเกตว่า Greenpeace อย่างเดียวหรือเปล่าเราพูดเองหรือเปล่าใช่ไหมคะดังนั้นเราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วประชาชนที่เขาเหมือนเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในระบบตรงนี้อะค่ะเขาคิดเห็นอย่างไรเราก็เลยลงไปทำการสำรวจนะคะแล้วก็รวบรวมทั้งชุมชนชายฝั่ง
อืม อืม
ผู้หญิงเยาวชนนะคะหลากหลายคนนะคะเข้ามาแล้วก็เล็งเห็นว่าทุกคนนะคะมีความรู้สึกว่าเขาอยากได้เป้าหมาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ชื่นใจเหมือนกันที่เขาอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้รู้ละเอียดมากเนาะว่าในแต่ละกระบวนการมันเป็นอย่างไรแต่เขามองว่าเป้าหมายหรือว่ามี
ค่ะ
target อะค่ะ
อืม
แล้วก็มี time bound อะค่ะมันก็สำคัญจริงๆนะคะซึ่งในตอนที่เขาพูดอะค่ะเขาก็มองว่าทั้งเป้าหมายในระดับโลกแล้วก็เป้าหมายในระดับประเทศเขาก็มองว่ามันก็สำคัญเช่นเดียวกัน
อืม
อีกอันนึงที่ทุกคนอะอยากเห็นก็คือเขารู้สึกว่าประเทศเราอะมีศักยภาพในการเป็นผู้นำในอาเซียนได้
หมายถึงผู้นำในการลดพลาสติกนี่นะ
ใช่ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าประเทศไทยเราสามารถที่จะเป็นผู้นำในเรื่องนี้อะค่ะเรา รู้สึกถึงความเป็นหน้าเป็นตา
อืม
เนาะมันรู้สึกภูมิใจในการที่คนไทยเราตื่นตัวนะเราไม่ได้แค่
ค่ะ
คือพอเราอาจจะเคยได้ยินว่าประเทศไทยอะค่ะ มีขยะหลุดลอดสู่สิ่งแวดล้อมในลำดับที่10ไหมของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขารู้สึกว่าประเทศไทยเรามีปัญหาใช่แต่เราก็เป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะที่มีชายฝั่งเนาะ
ค่ะ
อือฮึ
แต่เราไม่ได้แค่มีปัญหาไงเรามีศักยภาพในการแก้ปัญหาด้วย
อือฮึ
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือเสียงจากประชาชนที่เขาบอกว่าเขาอะเชื่อมั่นในผู้นำของเราแล้วก็อยากที่จะให้ตัวแทนคณะเจรจาค่ะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในการที่จะเป็นผู้นำในอาเซียนแล้วก็มีความตื่นตัวในเรื่องของการลดการผลิตพลาสติกหรือว่าการจัดการกับการลดพลาสติกอย่างยั่งยืนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าย้อนไปคุณผู้ชมค่ะสนธิสัญญาพลาสติกโลกเนี่ยค่ะมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมในปี 2565 แล้วนะคะจากคณะกรรมการ 193 ประเทศของโลกค่ะเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาตินะคะก่อนหน้านี้ที่ดิฉันเกริ่นไปเมื่อสักครู่มีการประชุมเจรจาผู้แทนระดับประเทศผ่านมาแล้ว 5 ครั้งอีกไม่กี่วันที่ผ่านมาที่คุณหมิวจะไปสังเกตการจะเป็นการประชุมเพื่อรับรองมาตรการของผู้แทนรัฐบาลที่เขาคุยกันมา 5 ครั้งมันต้องตกตะกอนมาในครั้งนี้แล้วเป็นความหวังอยู่ที่ว่าจะลดเท่าไหร่จะลดได้ไหมและเมื่อสักครู่คุณหมิวบอกว่า ประชาชนในหลายตัวแทนในหลายจังหวัดมองว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำในอาเซียนได้แต่มันมีโจทย์ท้าทายเพราะศักยภาพนี้คือเราก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนที่มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะเนาะมันก็ท้าทายมากๆเหมือนกันทีนี้ Greenpeace มองยังไงคะตรงนี้ที่ตัวแทนไทยจะไป เอาความคาดหวังของ
ค่ะ
Greenpeace ซึ่ง survey มาแล้วจากหลายจังหวัด
ค่ะก็เราก็อยากเน้นย้ำถึงความสำคัญของการ ให้คำมั่นในเวทีโลกนะคะ
ค่ะ
เรื่องการลดการผลิตพลาสติกเพราะว่าเราเข้าใจดีว่า ตัวแทนคณะเจรจาค่ะ มีความกดดันเพราะว่าเขาเป็นคนตรงกลางเนาะ
ค่ะ
ระหว่างภาคประชาสังคมแล้วก็อุตสาหกรรมและเขาเองก็เป็นคนที่ทำงานในเรื่องของการ ลดการผลิตมานานหรือว่าในเรื่องของมลพิษพลาสติกมานานน่ะ
อือฮึ
เรามั่นใจว่าเขาก็เห็นปัญหาเหมือนที่เราเห็น
ค่ะ
อืม
ดังนั้นน่ะเราเลยรู้สึกว่าณที่ผ่านมาค่ะภาครัฐอาจจะรู้สึกถึงความ กดดันในการที่จะบอกกับ ในเวทีอะค่ะว่าเราเห็นด้วยประเทศไทยเห็นด้วยกับการลดการผลิตพลาสติก
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าเราเล็งเห็นถึงประชาชนนะคะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีเป้าหมาย
ค่ะ
แล้วก็ การที่มีเป้าหมายอะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าทิศทางของประเทศอะค่ะจะเดินไปยังไงเรารู้สึกมันคือความมั่นใจ
อืม
ของภาครัฐของเรานะคะอีกหนึ่งอันที่เราพูดอยู่เสมอนะคะก็คือการจัดการการลดพลาสติกอย่างยั่งยืนซึ่งก็คือการใช้ซ้ำ
ค่ะ
ซึ่งการใช้ซ้ำในที่นี้อะค่ะเราไม่ได้พูดแค่การพกถุงผ้าหรือเราไม่ได้พูดแค่การใช้หลอดใช้ซ้ำอย่างเดียวเนาะแต่มันคือการสร้างระบบใช้ซ้ำเพราะแน่นอนว่าถ้ากรีนพีซเราพูดแค่
อืม
ลดการผลิตพลาสติกนะเรามาลดด้วยกันแต่เราไม่มีระบบรองรับอะค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
มันก็จะทำให้ระบบมันไม่ได้หมุนเวียนมันไม่ได้เป็น circular economy เนาะ
เข้าใจ คุณปวีณากับคุณผู้ชมอาจจะทัน
เออ
ยุคที่ refill ขวดน้ำปลาทันไหมเอา refill ขวดแก้ว
ทัน <laughs> ดิฉันทัน
<laughs> อะไรแบบนั้น
น้ำอัดลม
คือตอนเวลาเราไปซื้ออ่ะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทันหลายๆท่านอาจจะไม่ทันก็คือเวลาที่เราจะไปซื้อน้ำปลาที่ร้านค้าร้านโชห่วยในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ว่าเดินไปซื้อเหมือนปัจจุบันนะคะเราจะต้องเอาขวดน้ำปลาขวดเก่าซึ่งเป็นขวดแก้วเนี่ยเอาไปคืนเพื่อที่จะได้ขวดใหม่มา
เออ อืมอืม ค่ะ ใช่
ถ้าเราไม่เอาขวดเก่าไปเนี่ยเราก็จะถูกคิดเงินค่าขวด
เออ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องคอยหวงขวดน้ำปลาขวดเนี้ยเพื่อที่จะไปแลกก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะไม่มีขยะแต่ณปัจจุบันเนี่ยคือมันสามารถที่จะเดินไปซื้อได้เลยแล้วเราก็จะได้น้ำปลาใส่ขวดพลาสติกกลับเข้ามาที่บ้านใช้ได้เลย
ใช่ อืมอืม ถูกถูกถูกเหมือนกับโครงสร้างพื้นฐานที่คุณหมิวพูดเมื่อสักครู่มันอาจจะต้องถูกนโยบายรัฐในการหนุนเสริมด้วยอาจจะให้มาตรการทางภาษีกับผู้ผลิตหรือว่าผู้จำหน่ายที่ทำลักษณะนี้หรือโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆจริงๆดิฉันจำได้ว่ายุคนึงกทมเคยมีจุดที่
ค่ะ
ให้เติมน้ำให้เติมน้ำ
อืม
refill ได้ แล้วเราสามารถเอา
ค่ะ
ใช่
ขวดไปจากบ้านได้เนี่ยนะคะ แต่ว่ายุคนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว อะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐต้องทำให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเรามองว่า
ค่ะ
เป้าหมายของเราอะเรามองว่า คนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอินพลาสติกเลยคนที่เป็นคนทั่วๆไปเลยอะค่ะเขาได้ลดพลาสติกในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
อืม
ด้วยการที่ระบบมันรองรับทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่ซื้อจนกระทั่งเอาไปหย่อนตามจุดต่างๆแล้วสิ่งนั้นก็คือหมุนเวียนเข้าในระบบอะค่ะอันนี้เรามองว่ามันคือเป้าหมายที่สำคัญและมันคือความยั่งยืนจริงๆดังนั้นนะคะมันคือการพูดถึงการบริโภคที่ยั่งยืนนะคะแล้วเมื่อมันยั่งยืนอะคราวนี้เราไม่ต้องมาบอกว่าฝากความหวังไว้ที่เด็กฝากความหวังไว้ที่เยาวชนทุกคนต้องลุกขึ้นมามันไม่ต้องพูดสิ่งที่มันพูดมาน่าจะ30 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
จากตาวิเศษเห็นนะอะค่ะการทิ้งขยะทีเนี้ยเมื่อเราสร้างระบบที่มันแข็งแรงไปพร้อมกับการที่เราปิดก๊อกแล้วเนาะแล้วเราก็มาสร้างระบบมันทำให้มันเกิดที่คำที่เรียกว่า circular economy จริงๆ
อืม อืม
และเรามองว่าอันนี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะเรามองว่าทั้งโลกอะค่ะเช่นเยอรมนีที่เขาก็มีระบบนี้แล้วดังนั้นน่ะเราลอกประเทศอื่นก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราหลอกไปดูงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาพัฒนา
ค่ะ
ระบบการบริโภคในประเทศ
คือถ้าถามเป็นความรู้ว่าอย่างบ้านเราเนี่ยเราจะรู้แต่ว่าเป็นการรณรงค์ให้ความรู้ให้ประชาชนให้ความร่วมมือไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายหรือว่าไม่ได้มีการควบคุมตั้งแต่กระบวนการการผลิตไม่ได้มีกฎหมายมาบังคับถ้ามีการปล่อยมลพิษเท่านั้นเท่านี้แล้วจะกลายเป็นบทลงโทษหรือว่าค่าปรับในต่างประเทศเขามีไหมคะแล้วเขามีตัวเลขชัดเจนไหมว่าแต่ละปีเขาตั้งเป้าว่าเขาจะลดเท่าไหร่เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณหมิวบอกว่าเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วถ้าเราทั้งประเทศเห็นเป้าหมายเดียวกัน
อืม
เราจะได้ร่วมมือไปได้ถึงจุดนั้นกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่เยอรมันนะคะเขามีการบังคับอันนี้คือเขาบังคับเลยบังคับเขามี3ภาคส่วนใช่ไหมคะก็คือภาคส่วนคนนำเข้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่2ก็คือผู้ประกอบการในประเทศ
อืม
อันที่3ประชาชน
ค่ะ
อืม
ดังนั้นกฎข้อบังคับและบทลงโทษจะอยู่ที่2ภาคส่วนหลักเพราะถือว่าเป็น บริษัทขนาดใหญ่
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของประชาชนนะคะมีการส่งเสริมให้นำภาชนะค่ะมาคืนตามจุดต่างๆแต่ทีนี้แล้ว2ภาคส่วนแรกทำยังไง
อืม
ก็คือตั้งแต่การนำเข้าก็ต้องมีการดีแคลร์กับภาครัฐทั้งหมดว่าคุณนำเข้าพลาสติกอะไรชนิดไหนแล้วภาคส่วนที่2ก็คือผู้ประกอบการนะคะก็ต้องมีตู้ที่เอาไว้คืนนะคะร่วม
อืม
อืมค่ะ
ด้วยดังนั้นเมื่อ2ภาคส่วนแรกเซตระบบที่มันชัดเจนนะคะมันเลยทำให้ประชาชนเหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรา มี ค่าที่คิดไว้แล้วในภาชนะนั้นๆเนาะก็จะรู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็อยากที่จะเอาไปคืนเพราะจะได้เงินกลับคืนมา
ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้ค่ะการลดของเยอรมนีเท่าที่เราจำได้อะค่ะอยู่ที่หลักประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
โอ้
ดังนั้นอันนี้มันคือการลดที่ระบบมันรันไปด้วยตัวมันเองไม่ต้องมาบอกว่าคุณหันมาลดพลาสติกสิ
ค่ะ
อืมอืม
คุณใช้ถุงผ้าใช้กระบอกน้ำสิอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
อืมอืม
ยค่ะ แล้วเมื่อระบบมันรันไปตามปกติอะค่ะเรามองว่าทุกคนก็จะเคยชินเนาะ พอมันเคยชินมันก็กลายเป็นพฤติกรรม
ค่ะ
อีกประเทศหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันสนใจมากๆซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่ามันถึงจุดนี้ก็คือเคนยา
โอ้โหยังไงคะ
เคยไปเที่ยวเคนยาไหมคะ
ไม่เคย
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 ค่ะ
ไม่เคยห่างไกลจากความเป็นจริงที่ได้ไปมากๆทำไมคะ
ต้องระวังนะคะเพราะถ้าเอาถุงพลาสติกเข้าประเทศมีค่าปรับค่ะ
ค่ะ
โอ้ก้าวหน้ามาก
แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็คือระบุไว้ในบริษัททัวร์หลายๆบริษัทว่าถ้าคุณนำสิ่งนี้เข้าในประเทศ
ค่ะ
จะมีค่าปรับดังนั้นระวังเอาออกจากตัวก่อนเหยียบแผ่นดินเขาด้วยอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของเนื่องจากว่าเขามี เขาเรียกว่าอุทยานต่างๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เจอปัญหาว่ามีสัตว์กินถุงพลาสติก
ค่ะ อืม
แล้วก็ถุงพลาสติกเกลื่อนกลาดทำลายระบบนิเวศของเขาก็เลยถือเป็นมันถึงจุดที่เขามองว่าประชาชนแบบไม่ไหวแล้วประชาชนรู้สึกว่าแบบ ฉันเบื่อแล้วฉันต้องการนโยบาย
ค่ะ
อืม
เมื่อมันมาพร้อมกับรัฐบาลที่มีความก้าวหน้าแล้วรู้สึกว่าโอเคฉันเอาด้วยมันก็เลยเกิดเป็น
ค่ะ
กฎข้อนี้ขึ้นมาแล้วก็แน่นอนว่าในเวทีสนธิสัญญาพลาสติกโลกอะค่ะทวีปแอฟริกาค่ะถือเป็นทวีปที่มีความทะเยอทะยานและมีความก้าวหน้าในเรื่องของ การลด การผลิตพลาสติกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทวีปนี้ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสูงด้วยเช่นเดียวกัน เขาจึงพยายามให้ประเทศที่ผลิตก๊าซเรือนกระจกเยอะๆ ได้หันมาเห็นถึงความสำคัญเรื่องนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเกาะติดทางกรีนพีซทางคุณหมิวอีกทีนึงหลังจากที่ไปฟังการเจรจาวันไหนคะที่จะไปฟังการเจรจา
เวลาที่เขา วันที่ที่เขาจัดจะเป็นวันที่5ถึงวันที่14ค่ะ
สิงหาคม
สิงหาคม
อ่ะ
แต่ว่าอย่างทางตัวหมิวหรือว่า ภาคส่วนต่างๆก็จะเริ่มไปวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เริ่มเดินทางกันแล้ว
ค่ะค่ะคงต้องเกาะติดเพราะนี่เป็นผลกระทบเชิงนโยบาย
ค่ะ
ถ้าทำได้ดีผลกระทบจะน้อยค่ะ แต่ถ้าเจรจาได้ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะตามมานะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมิวลารายการพร้อมกับคุณปวีณาและคุณหมิวไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ